เอายืนขึ้น ยืนขึ้นนั่งลงยืนขึ้น นั่งลงยืนขึ้นนั่งลงยืนขึ้น ยืนขึ้น อ่า เห็นพี่เขาเล่นด้วยใช่ไหมถึงไหมยื่นมือไปยื่นมือกันเนี่ย ระวังหัวจะชนนะลูก เอาเกาะเลย เกาะเลยอ่าเกาะ เกาะไอพี่เขาเล่นด้วย <laughs> ระวังตกนะลูก อย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูงลูกแค่นั้น เออแล้วก็ลงได้แล้ว น้องก็อย่าขึ้นสูงนะลูก อืมสูงไปเดี๋ยวตก ไปไปเล่นอย่างอื่นลูกจะตก จะตก ไปเร็ว มาเร็วลูกลูกเดี๋ยวจะตก เออไปเล่นกับน้องนะ ไหนไหนไหนเล่นไหนอีกเอา เอาอีกแล้วเอาขึ้นชิงช้าเร็ว